สวัสดีค่ะ คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่ประสบปัญหาพูดเก่งมากเลยนะคะ แกรมม่าก็ดีดีนะคะ เขียนก็เก่งเก่ง คิดก็เก่งเก่ง เก่งหมดเลย แต่ทักษะการฟัง <laughs> ทำไมฟังแล้วไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องในหลายครั้ง หงุดหงิด <laughs> ทักษะการฟังอ่อนหรือเปล่า ก็ไม่เชิงนะ เพราะบางคนเนี่ยฟังเยอะ <laughs> ก็ยังจับใจความได้ไม่ดีนะคะ มาพิจารณาทักษะการพูดของเรา การอ่านของเราก่อน เราอ่านแล้วเราพูดเนี่ย เราอ่านชัดเฟอร์ พูดเฟอร์หรือเปล่า ชัดเป๊ะๆ แต่ไม่มีการเชื่อมเสียงท้ายคำ เช่น it is เป็น it's it is a book it's a book ตัว s กับตัว a เป็นซะอย่างนี้หรือเปล่านะคะ หลายครั้งเนี่ย คนที่ไม่มีทักษะการฟังที่ดี ก็เกิดจากทักษะการพูดที่ไม่ได้มีการลิงก์เสียงกันนะคะ ทำไมโบ๊ทพูดอย่างนี้ล่ะ โบ๊ทก็สังเกตจากที่ตัวเองฝึกเอง แล้วโบ๊ทก็เอามาสอนนักเรียนโบ๊ทด้วยนะคะ บอกเขาว่าลองทำดู เมื่อเราปรับการพูดและการอ่านของเราแล้วเนี่ย แล้วไปฟังใหม่จะพบว่าจริงด้วย <laughs> หลายครั้งนะคะ ทักษะการพูดที่เพิ่มการเชื่อมเสียงขึ้นมาเนี่ยทำให้แก้ปัญหาการฟังไม่รู้เรื่องได้นะคะโบ๊ทคิดได้เท่านี้เลยโบ๊ทไม่รู้หรอกว่าหลักการต้องทำอะไรยังไงนะคะ เป็นการฝึกใช้งานทำแบบนี้แหละ สังเกตตัวเองดูนะคะว่าตอนที่คุณพูดเองอ่านหนังสือเนี่ย คุณมีการเชื่อมเสียง หรือเรียกว่าลิงก์ลิงก์เสียงกันไหมในท้ายคำก่อนหน้ากับคำถัดไปที่ลิงก์ได้นะคะ ส่วนใหญ่คำที่ลิงก์ได้เนี่ยคำถัดไปเป็นสระนะคะ เช่น it is a book อย่างเงี้ย it's a book นะคะ สังเกตดูนะคะ ขอให้ทุกคนมีความกระตือรือร้นที่จะพัฒนาด้านภาษาอังกฤษ และทำให้เกิดขึ้นตามที่เราต้องการนะคะ It is a book เปลี่ยนนะคะ It's a book <laughs> บุยบุย สวัสดีค่ะ